ไม่ว่าเด็ด
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
สวัสดีครับ
มาบ่ผู้เดียวติ
ผู้เดียวสองคนครับ
เฮ้อบาดนี่
นี่แหละครับพี่
อิหยังนี่
เชียงเหนือบางขอนแก่นครับอันปลาสมเอามาฝาก
ใครอยู่บ่แม่นส้มปลา
ไม่สมปลาดอกปลาสมเสือจังหน่อยพี่น้อง
มาทำค่ะ
จุ
เนาะ
จุเสือนะครับเนาะพี่พี่ปุ้ยเออผมถามหน่อยครับพี่เป็นยังเขาเอื้อนเสือของไห้ฮะใครนี่เขาอยู่
ขาลั่นครับ
โอ้ยนี่ล่ะไข่หลังผู้รุ่นละห้องมัก
บ่ครับ เพิ่นมากบ่ครับเนี่ย
แม่น
เอ้ยพี่น้องครับปิ้งขาลายจ้าชาติครับพี่น้อง ตามเลยลวกเน้นๆครับพี่น้องนี่
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า มาพี่น้องมื้อนี้จ้าชาติสิมาเล่นน้ำกินข้าวแลงน้ำ
กินข้าวแลงนำพะนะพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับสวัสดีช่วงสีบ่ายๆครับห้ามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ บ่าย <laughs> ช่วงนี้สิว่าสิบ่ายตะเว็นสิตกดินตุบเดี๋ยวนี้แหม
บ่ายหกโมงเนาะบ่ายห้า
หกใกล้สิหกโมงแล้วเด้แต่ว่าก็ตะเว็นเหลือหน่อยหนึ่ง
แม่นทอเส้น
แต่สิมากินข้าวแลงนำจ้ะ
ทองทอเส้นหน้าคนดำปีๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ ก็บ่เป็นหยัง
เน้ย
มันเอาเอาความจริงก็ไปแย่มดแดงมาว่าหั่นแหม
เอ้ยใส่หมดแดงอยู่ไสทีนี้
อยู่ตรงหน้าว่าท่านเดี๋ยวเขามาอยู่
อ๋อ นี่ครับพี่น้องว่าสิเผาครับปลานิลเด้อครับ
เอาแบบเรียวๆเลยพี่น้อง
นี่ เผาปลานิลครับสู่จ่าชาติกินครับพี่น้อง
อันนี้เกียร์ เกียร์กับอัน มันบ่แม่นมีแต่นี่เด้ปุ้ย
เอาอันซ้ำมันยังคือแตก
ข่อยเคาะ
โอ้ย
ข่อยเคาะมดแดงออกจากกันนั่นมันก็เลยแตก
อ่ะมานี่ตะลุนกันครับ
ซ้ำมัน
จ่าชาติสิมาจากคนเด้อพี่น้องแล้วว่าสิมากินข้าวแลงนำครับรอสักครู่รอสักคราวครับ
อันนี้แป้งเด้ปุ้ย
เอามาหยังแป้ง
แป้งมันกับเกียร์เอามาโอบนี่ล่ะ
แป้งสปริงซองติ แป้งสิงคโปร์
เอามาโอบปลาบ่แป้งแป้งข้าวเหนียว
แป้งสปริงซอง ที่มันแป้งข้านา
บ่
อ่ะรอสักครู่รอสักคราวครับแม่วสิน
เอาอันตะไคร้ยัดปากมันก่อน
เอาคั่วไว้อยู่ครับพี่น้องปลา
จะไปดังไฟข่อยแหน่เด้อปุ้ยจักหน่อยหมู่เราก็มาเดี๋ยวหมู่เรามาไกลสิฮอดล่ะ
เอา พี่น้องอบแป้งจักหน่อยครับ
แป้งกับเกลือ ให้มันอยู่ยามมันถือไฟมันสิแข็งเกเด้ ถาดใหญ่กว่านี้ก็อยู่หน้าพุ่นพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ไม่อ๋อต้องยั้งไว้มาเด็ด
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเออมาบ่ผู้เดียวติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาผู้ผู้เดียวสองคนครับ
เมื่อบาดนี่ ทะลุ
ผู้เดียวสองคน
เอาแล้วเด้อพี่น้องน่ารุ่นครับผู้เดียวสองคนพะนะยิ้มแย้งๆเลย
พี่พี่จำในคลิปนี้มาเนี่ย คุณคุณเนี่ยเนาะ
<laughs> คุณคุณ เอาเข้ามากันจ้าชาติ
ครับครับ
เอาแล้วครับพี่น้องหมู่นี้บ่เคยเห็นของแปลก แม่มาสีมาเบิ่งผู้ใดมาเนี่ย แม่บาดนี่ บุ้ย หมู่นี้บ่เคยเห็นของแปลกบาดนี้แล่นเหาะแล้วบาดนี้ ไปคู่หยังมานำ
อันสตรอเบอรี่เขาขายคู่ละหกสิบบาทพี่
คู่
คู่ละหกสิบบาท
ก็คืออั่นใครตัวเพิ่นบ่สตรอเบอรี่ออกก็ต้องคู่ให้อะ
พี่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 ฟังเสียงเหรอ
ว่าทั้งหลังมีวะ
โอ้คือสงสัยหนังสือพิมพ์หยัดว่ะ
ลุ้นกันไปเบิ่งไปไปเปิดเบิ่งไป
จังว่าผมมาโอ้ยซื้อไปฝากปุ้ยนะ
ไอ้ปุ้ยคอยไปเอิ้นปุ้นกัน
เออ ไปไป
เอิ้นปุ้นมากินข้าวแลง
มื้อนี้เอาอัน นี่แหละครับพี่
อิหยังนี่
เชียงเหนือบางขอนแก่นครับอันปลาสมเอามาฝาก
ใครอยู่บ่แม่นส้มปลา
<laughs> ไม่สมปลาดอกปลาสม
มาหับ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 
เอาครับครับครับอืมว่าแม่นนั่นได้คู่สังฆทานมาสิไปทำบุญนั่นเด้
ครับอื ม ครับโอ้บรรยากาศคือฮ้อนๆหนาวๆพี่หม่องนี้เป็นจั่งใดน้อ
ลมมันเย็น
ลมมันเย็น <laughs> บ่กล้ามาบ่กล้ามาซุ่มซุ่มซุ่มนะพี่ซุ่มนะนั่น
นี่มาแม่ โอ้ย
โอ้ยฮ้อนนะ
อุ้ยปื้ยคนดังพี่น้องเอ้ย
เอ้า
อ่าตาชาติโชว์ฝีมือครับ
สิแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับคนดังนะพี่เด้อ่
แม น
คนมาจะควรไม่ควรขึ้นอยู่คนดังคือกัน
เนี่ยควรบ่ควรแล้วเจ้าเจ้าสิดังไฟเพิ่นว่า บ่าวถนอมว่าเด้นี่อ่า
<laughs> มันควรไหมพี่
อัน
โอ้ยอันนี้
ป้าจ่าชาติดังไฟก็ฮ้อนอันฮ้อนคือกันตัวละเนาะ
ฮ้อนคือกันครับ <laughs> โอ้คือ
อืม อ่า
อื้อหือ
อ้าวของฝากจากจ่าชาติครับพี่น้อง
เชียงเหนือบ้านขอนแก่นครับผมนี่
อันบ่แม่นซีนบ่แม่นจ่าชาติเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
<laughs> โอ้ อันนี้ไม่ได้ครับเนี่ย
เออจะมีดีบ่
มีดีบ่ดิ
เนี่ยจัดไป
อืม นี่ไล่ๆ
นี่ขาลายครับพี่น้อง
หาไล่
บอกง่ายว่าให้แม่นคนกับแม่น้ำบ่อาบครับ
<laughs> นี่
อ่าพี่น้อง
สองขา อันนี้เอาเอาเสือมาให้ปุ้ยยำเล็กน้อยครับเนี่ย
เสือไม
เสือร้องไห้
่มาหารสิงโตครับ
อันนี้ไม่ได้ครับเนี่ย
ตับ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 
โอ้ตับตับ
อืมเท่งว่าตับตับกันนะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ถึงที่หลังดีกว่าซะเนาะ
เนี่ย
เนื้อสันครับผม
นี่พี่น้องเอ้ย
ผมมื้อนี้ผมเอาสู้หม่องที่มันเป็นตาเสียบเอามาให้อ้ายเพิ่นเนียนครับ
บ่ ใครอยู่บ่เอาอันปากน้ำมา
ผักน้ำ
อืม
อืม
อิหยังนี่
สามสิบกีบครับผมเนี่ย
ตีวันเขาปอเขาปอตีสาม
ผัก กับพอที่สาม
อืม
อันนี้ นี่
ไข่หลังพี่น้องเอ้
ไข่หลังไข่หลังเฮ้ย
ยนี่ อ้าวจัดไปครับพี่น้องแม่น
พี่รุ่นมากกว่าครับเนี่ย
อืมไม่ยังล่ะสู
เฮีย
นี่บู๊ย
เดี๋ยวโอ้ย ได้น้ำเพิ่นอะไรนี่
<laughs>
เพิ่นพามา
อ่าอ่าเขาเรียกว่าน้ำเพลินเนาะ
เอา
เออสีงามครับพี่น้อง
เฮ็ดเมนูยังครับพี่มื้อนี้
เนี่ย ห่วย
จำ
หันมา
จูเนาะจังหน่อยเนาะ
จูเอาจังน้อยจังน้อยใช่ใช่
จูจังหน่อยเนาะ
จังน้อยจังน้อย
พอแล้วบ่ครับ
หืมโอ้ยท่านได้ช่วยอยู่
โอ้ยบ่ มาจังหน่อยดิ
เอาหาบาทสิบบาทเอาหมดเนาะพี่น้องเลยอ่า
อืมหาบาทสิบบาทเอาหมดเนาะ โอ้ยมีดบ่เข้า
เนี่ย
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
วางอะไรเสียบ
กินแต่เมนูจุเลยเนาะ
เอามันแสบเนาะครับ
บ่เป็นหยัง
ของเสียบเนาะ
ย่ำ
โอ้เสือของไห้อยู่เนาะ
ย่ำกินบ่ได้ค้างไว้หัวต่อก็กินบ่ได้เด้อพี่น้องเลยย่ำกินได้ก็กินโลด
เสือเสือเสือ
อีหล่าเข้าไปนอนบ่อนอีหล่าไปลูกไป
อือหือคนน่ะ งามบ่
ผู้ชายฮือสิ้น
ผู้ไทย
ที่ กดดันเฮียพี่น้องเฮียกำลังตัดออก
อือหือโอ้เดี๋ยวผม ยำยำจักบาทได้เลย
ไทยสองคนหุ่นเด้
เสือ
ไอ้ปุ้ย
อืม
ผู้ไทยสองคนเด้สิได้งามอยู่สองคน
อืม อืม
แม่เสียคือกระดูกอ่อนนะตาชายฟังเสียง
ยังมา มันเหรอพี่เอาอยู่บ่
แล้วอื้ออื้ออยู่มันย่ำได้หรือบ่ซั่นเด้
ลองกันนะ
ยำอยู่บ่ เอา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 แกนๆนะพี่เอา นี่นี่
อย่าวางยากันนะ
ลาสวัสดีคร
บ่บ่วางยาเลยพี่โทษ
สวัสดีครับน้องั
บ
เด้อครับเด้อ
วสินครับ
น้องวันศิลป์ครับมาแตาใสบักหลาตีไก่
มาพี่น้องนะ
เป็นไดไก่สนาบ่ น่ะฮอดเวลานอนเพิ่นละเด้บัดนี้ นอนลงลูกนอนลงบ่อนเพิ่นก็งามหลาย บ่อนเนาเพิ่น
เอาไปของมานี่กู
นอนลงเร็วพอแพ้หมดหลายอันอันหรอนอนลงลูกแต่งบ่อนให้ นั่นเพิ่นแต่งบ่อนนอนเด้พี่น้อง ถึงเวลาเพิ่นนอน นอนลงลูก นอนลงเลยบัดนี้ หมูลง ขาดบ่ได้แม่นมังกรคู่ใจเพิ่นล่ะนี่ นั่นต้องเอาข้างไกล
ด้วย
อีหลานอนแล้วบัดนี้ ถึงเวลาอีหลานอนแล้ว อีหลากับแม่ม่านอีกคือเก่า ม่านได้สองเดือนแล้ว งวดก่อนก็บ่ได้เลี้ยง ไปแม่ไปเฮ็ดแนวกินกันบัดนี้
เออ
อืม
พี่น้องเอ้ย
เสือจังหน่อยพี่น้อง จุ
งามเนาะ
จุเสือนะครับเนาะ
สิ่งขาลั่นครับ
อืม มันนะโอ้ย
โอ้เสือครับพี่น้องเสือ
ไล่เตียกพากๆเลยครับเนี่ย โอ้ยเสือไหม
งามครับ
ทีละหมู่หมู่ผู้เขียวเอิ้นเขียวบ่มีคนว่าเสียห้องให้
เสือห้องไห้
เพิ่นเสียใจหลายยำบ่ได้
วางสันติปุ้ย
พี่พี่ปุ้ยเออผมถามหน่อยครับพี่เป็นยังเขาเอื้อนเสือห้องไห้ฮะ
เอาผู้เฒ่าเขียวบ่มีเนาะเหลียใจยำบ่ได้แม่น
เหลียใจ
แม่นบ่
อืม
ว่ามันหน่อยมั้ง
แม่นบ่ครับ
กิน กินกินบ่อิ่มแหม
อืม
เนาะนี่สิรู้จักมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาตับได้ไหมครับเนี่ย
เอาแน่เอาแน่
นี่ อ่า
เอาเลยไอ้ปุ้ยเฮ็ดแจ่วมา
เอาคือว่าผู้รุ่นสิมาเฮ็ดผู้รุ่นเฮ็ดแซ่บเด้
โอ้ถาปูรุ่นค่ะน่ะ
โอ้
แม่น
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเราก็มาพี่น้องเดี๋ยวเราก็มา
อืม
เราอยากนำลูกสาวลูกชายเราอยู่
ลูกเต๋าจังหน่อยนะครับเนี่ย
เอ้
อื
ยตับแหม
อ โอ้
เป็นตะหวานจ่วยเด้อ
หวานบ่ครับเนี่ย
หวานเดี๋ยวนี้ ไอ้ปุ้ยชิมเจ้าบานแน่ปุ้ย
ไข่นี่เฮาอยู่บ่ครับเนี่ย
โอ้ยนี่ล่ะไข่หลังปูรุ่นละห้องมัก
เพิ่นมักบ่ครับเนี่ย
แม่น
อืมผมก็บ่เซียนปานใดเด้อเนี่ย
นี่ไง
<laughs> อุ้ยเพิ่น
อ่ะโถมาแตะเหิงหนู
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่ล่ะพี่น้องแอดมินครับ
ค่ะ
ถือยังมา
อุปกรณ์ทำมาหากิน <laughs> บอค่ะพี่น้อง
ที่วันมาขายมุ้งอ่ะ เอานั่งนั่งนั่งหนูนั่ง มามาเบ้อเป็นคนดังเป็นคนอย่างความพี่น้องเอ้ย
เอ้าพี่ปุ้ยปลามันเป็นหยังคือตายเนี่ย
เนี่ย มันบ่หันใจ
มันกินตะไคร้
นี่เอาไปอีกแล้วมุกนี่พี่น้องเอ้ย
อื
เจออืม
ม ปลานิลทาเกลือครับพี่น้องเนี่ย โอ้คักเลยเอา
อุบอุบอุบแป้งความเด้จ้าชาติ
โอ้แป้งครับเนี่ย
แม่นบ่เป็นแป้งสปริงซองเด้
แป้งยังครับ
แป้งอันอหย่างเหรอแป้งอันข้าวเหนียวเหรอ
แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนี่บ่
แม่นใครอยู่หันหันเขากำที่เป็นสีแดงๆเด้
โอ้ ข้าวกำที่เหลือนะครับเนาะ
แม่น เอาห้าบาทสิบบาท
โอ้คือหอมแต่เนาะ
เอาคือหอมไว้แต่จ้าชาติ
จังหวะ
อืม
บ่อันนั้นอันตะไคร้ถือไฟนะพี่
โอ้ยหา
นะ
อันผมอยู่หมู่ขึ้นสามสามเดือนกว่าได้หมดเลย
พี่น้อง มันใหม่แต่ข้างนอกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
เนื้อใหม่ครับ อยู่เดียหน้าพี่นะที่แบบขายเหล้าขาย ขายเนื้อไหม
แบบใหม่แต่ข้างนอกซื่อๆดอกพี่น้อง
ไม่มีอะไร ในยูทูบ
อืม
ซื้อได้
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่ซันบ้านน้อยครับได้ยินข่าวว่าอาหารเกิดจะเด้เดี๋ยวกล้องเขามาพร้อมเลย
เลยมาทางพี่เทีย
ถ้า
บื้อ
ถ้าเจ้าเฮ็ดแก้วแม่ปู
เตี้ยง่วยสร้างว่าเตี้ย
อุ่นเจียวเอิ้นอุ่นเพียไปถ่าว่าพี่รุ่นเฮ็ดเจียวแซ่บซั่นเด้
เตี้ย เตี้ย โอ้ยขาดอยู่แล้ว
จ้าชาได้
อันนี้สิพ่อเฮ็ดได้อยู่ดอกมันเกี่ยวกับอันนี้พ่อพ่อผ่านอยู่
พ่อเพียไปได้ยนบ่
แม่นแม่นแม่น
อ่ามาเลย
ฮะ มัน
เว้ย
แม่นซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูย่างหอม
มักเรียบร้อยจ้ะ เอา ไอ้ปุ๋ยเอิ้นตะขัดซี่ เอา อย่างไปอ่อนๆ
เอาครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเที่ยว
นี่ แอดมินครับพี่น้องวันนี้มาพริกลูกหางหมูครับคัสซี่หมู
ๆย่างซี่โครงแซ่บๆพี่น้อง
โอ้เอาหอมๆเด้อหนู
หอมแล้วเด้
จัดไปค่ะ
อย่าใส่อย่าเห็นปลานิโกอีกเด้อหนูเอ้ย
ใกล้ดิ อันนี้มาคนละประเทศอยู่
เจ้อ่า
ปาด
กดเลาะๆเลาะๆเลยหอมๆ
ปา ดว่าเป็นตาแสบเขาแต่พี่น้อง เอ
เออเอ้
ยพอดี
อ อย่างหอมๆแล้วก็ไปเททิม
ใช่ ถือกินกับป้าบัดสิว่าเฮ้ยบอกไปทัวร์เนาะพี่น้องเฮา นี่แหละโอ้ยหอม เป็นตาแสบคัก
อืมของแท้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้เอ้ย
อ๋อ โอ้ยน้องไล่
บู พี่น้องครับซอยไปได้ก็บ่ พันพี่น้องเอ้ยครับ
ไปเลยก็หมดเถียง
น้องไล่
นี่ละอันบ่พ่อไว้น้ำข่อยเด้อขาไล่พี่น้องเอ้ย
ที่อยู่แขนพยรุ่นพี่ก็หลาย
บ่เป็นตาแสบ
นี
คือกัน
่
แขนไล่ก็มี
อยู่แขนไล่
ไม่แขนไล่วะ
แขนไล่ก็มี
บอกไว้ขั้นกัดมื้อนั้นโอ
โอ้ยพัน
ห้อยขั้น
ยขาดโยพี่น้องเอ้ย
แบบน้ำบ่อาบ
อืม
แต่ว่าปลาไหลตัวใหญ่เด้พี่รุ่น
บ่ต้องแลก
แม่น
อยากได้ปลาไหลใหญ่ต้องแลก
ไม่พี่มีด
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
มีดมีดได้มาแต่ไหนนะเขาดีเลยเนี่ย
โอ้ยเช่นยาเด้นี่
แขนยากป่ะครับเนี่ย
มาได้ว่าเนี่ย
โอ้
บ่แม่นมียันเมีย
ย โอ้ย
ไปใส่ละเหือมเอ็นหินไหม
ฟ้าปิดไว้อยุ่นเด้
เขาบ่เขาอีหลีเขาอีหลี
อยู่เลิก เข่าไว้ได้ครับเนี่ย
บุญบุญบ่เอาเอาหินมาเอาเนี่ย
เขาอีหลี
อืมเข่าได้ครับเนี่ย
เราบ่ได้เว้าเล่นแหม่ปุ้ยเราเว้าอีหลีแหม
แมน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 บ่ได้ว่าเหรียญนะครับ บ่แม่นมียานเมียหรอกพี่
นี่
เมียย่าน
เมียยาน โอ
ปาดขา
ปาด้
ย
ไล่พี่น้อง
ขาไล่แต่แต่สะดุ้งแซ่บ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ที่นี่สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้ยไล่
สะดุ้งให้แม่
เอ้ย
ไล่
อ๋อ
ยาไม่ยิ่งกินน้ำ
บ่ใหญ่
หมาดหมาดเพิ่นไว้เพิ่นเอามาให้แล้ว
อ่า
ขาบ่ใหญ่
นี่บ่ครับ
หูลงให้สินเลยล่ะ
โอ้ยแม่นอยู่
อืม
โอ้ย
แซ่บคือเก่าล่ะกินแบบนี้กินแบบนี้แง่เนี่ยว่าเตี้ย
เสียพวกเรามันมัน กินแบบแย่ๆอุ้ยเขาอีหลีมือตัวนี้
แซ่บคือเก่าล่ะสิ้นขั้น
แค้นยาดิครับ
แม่น
มาสิ้น
มีมันจะเห็นอยากมาจากเบาคมเลยพี่รุ่น
อืม
เนี่ย
แม่น
ขอโทษ
โอ้
ของเสียตัวของนอกต้น
ครับเลย
ปาด กินสดๆครับพี่น้อง
มื้อนี้ว่าจูคาไล่
แม่นครับจุกขาไล่
ขาปลาไล่กินไปแล้ว
นี่อย่าวางแห้ง
ตี
อืม อันนี้
ใส่ในล้วนไป
อันนี้ล้วนบ่ครับ
ล้วน
คันล้วนกับเตือนน้ำมันเครื่องบ่ครับ
นี่ ฟ้าปลาล้วนคือขาไล่ข้ามแต่เจ้าชาติ
โอ้ยแม่นแม่นบ่ครับ นี่แหละครับ
นี่
ลวกจิ้ม
ไปลวกไฟบ่
น่องไล่
อันนี้ขาไล่ใหญ่
ขาไล่ไง
ขา ขาไล่น้อย
เอ่อ
ขาไล่หน่อยมาน้ำไข่
ขาไล่หน่อย โอ้งามงามงามอันนี้นายเป็นขาหนาได้ครับเนี่ย
ฟ้า
ขาหน้าขาหลัง
เอาพูดจะว่าขาหน้าขาหลังเจ้าชาติ
ขาหนาขาหลัง เอ่อขันขาหนาอยู่ข้างหน้าครับพี่
โอ
อะไรอยู่ทางหลัง
ขันขาหลังอ้ยู่ข้างหลังครับนี่
เอาจัดไปครับมาสั่น
นี่สิไปล้วน
โอ้ย
อาถือน้ำห้อนมาสิลวกกันปะ
แม่นครับถึงว่านี่คือลวกเลย
เอาจัดไปกันมาสั่น
โอ้
ให้บ่ปุ๋ยไปลวกมัน
เขาท่าตัวครับเนี่ย
นี่มันไม่เลียดิ
ขาไล่ใหญ่เอาไปล้วนบ่
บ่เป็นเรื่องครับ
ขาไล่ใหญ่
ขาขาไล่โอ้ขาไล่ใหญ่กับล้วนบ่ครับ
อืม
อืมเอา
อ่ะ เห็ดสุกน้ำครับเด้อพี่น้องครับ ชูวกินขาได้จ้าชาติครับลงไป น้ำมะห้อนน้ำเดือดๆครับ
ไปสะดุ้ง
แม่นครับรอสักครู่รอสักครู่ครับสูตรเบาโจครับพี่น้อง
บ่โจเฮ็ดจังได
ซอสหอย
เจ้
แมนจ้าชาติว่าเสียบครับ
เจ้บัดนี้สิแซ่บบ่เนาะ
เบ้าพี่น้องครับสินค้าลายจ้าชาติครับพี่น้อง ตามเลยลวกเน้นๆครับพี่น้องนี่ นี่เจ๊ขมๆครับ กัดซี่หมูครับพี่น้อง นี
มีทุกอ่ย่างปลาก็มี
ปลานิ่นครับ
ปลาเผา
ถอดเสื้อเรียบร้อยครับ
ปลาเสียออกขาวจุนพูนี่
น พี่น้องเลย
ไปว่ามันดำแต่ที่แรก
ไปจะเบิ้งไปจะกิน
มาเด้อพี่น้องครับ
ที่แรกว่าคุยว่าเป็นปานิโกตี
แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องมื้อนี้เอาจ่าชาติมากินข้าวแรงน้ำเด้อครับนี่ มื้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เอฟ ซี สมองสุวัสดิ์แล้วครับไปกินข้าวแลงกัน
แมน
แซ่บๆคุยกัน
น่ากินน่ากินหลายปานนี้มื้ออื่นมาอีกเด้อจ่าชาติ
ครับรอยังไหม
คืออยู่ครับคืออยู่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกันมามามาวันนี้พอดีจ้าชาติถุงกุลามาเยี่ยมมายาม เบาปุ๋ยพร้อมทีมงานอิสานบ้านดงน้อยกินข้าวแลงกัน
เปิดกล้องเขาไปทาง
ครับเอาขอขออนุญาตสสวัสดีอีกรอบนะครับเนาะก่อนที่กินข้าว
มา ครับครับครับ
รอบสองก็รอบสามหรอก
จ้าชาติจ้าชาติ
รอบสองครับ
ยับขอนี่นี่
โอ้ยของของมักเลยได้ครับเนี่ย
แมน
อือ
บอกเราเล็กมันถึงแล้วมัน
ไปเนาะ
ครับ
ต้องเอาสีเด้อ
เอาอัน
โอ้
เอาหนูเอาก็ขอตั้งคน
ครับเอาหน่อยพี่ปุ๋ยเอาทางนี้เข้า
มาทางผีเอา
นี่อีสานมันเฮากิน
ว่าแล้วนี่
นะครับเนาะ
ข้าวแรง
เขาว่าปันเลยก็ใช่
กินผ้าแรงน้ำกัน
ครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะว่าข่อยคำใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
อื
นี่นี่ฟางงาม
อ จูน้องไล่
น้องไล่ว่าเจ้าชาติห้วยมันแม่นอยู่บ่
อืม
แสดงว่าเจ้าชาติมักน้องไล่ไปรุ่นมักสายตรง
กอง กองทัพบกเขาบอกว่านับเอาเขาไว้กวนในเขาต้องกับแก่
เขาก็เหนียวเหนียวเด้พี่น้อง
ครับ
กินกินไงกินในสุแนวเลย
อืม
โอ้เมียงมาครับ
แม่นเจ้าชาติ เอาสายตรงตัวอันดับแรกเลย
อืม
อนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเลย
อันนี้ก็ซี่หมูครับ
อืม โอ้ยของมักเลย
ยังบ่อีก
เนื้อไล่เนื้อไล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแบบหอม หอมหอมหอม
ที่เรียกว่าที่ยกมาเป็นจุดเด้คาซี่หมู
อืม
วันนี้เขาว่าดูขางสุดมานะได้ส่วนเดียว
อืม
อืม ได้ขางเดียว นี่คือมวยว่าดูขางสุดมา
มามามา
ตัวทาเลย
อืม
แมวแมวแมว
แมวข่อยไปใส่ละ ชิบหายแล้ว
ยายยายยาย
แมวข่อยบัน แมวข่อย
น้ำยาดองมันเฮียเหมือนเตี่ย โอ้ย
เฮียอีหลี
แมวข่อยบัน
ปรับเลยพี่น้องเอ้ย
เฮียอีหลีตะไลขวด
วัยรุ่นต้อง
เมื่อเหี่ยวจนหมดเสียน่ะ
เฮียบ่แพงดอกมื้อนั้น
มันเหียหลายว่ะ
ขวดยังอ่ะ
อย่าเอิ้นว่าเฮียเอิ้นว่าเทถิ่ม
กำลังเปิด
อืม แสดงว่าเดมวยดีเนาะน้อง
เบิ่งขนาดนั่นแมวเถอะ
มันเป็นหยังดอกมันเหมือนแล้ว
อืม
ไม่เลยพี่น้อง
โอ้เกี่ยวถึงกันเนาะ
ผมมาลองเลยครับ
แม่น
ถึงมาหลายทาง ถึงค่ะ
อืม
มิสซิลี
อันนี้ปลา
บ่าวปุ๋ยเป็นไงบ่าวปุ๋ย
อืม
พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ๋ยไปอยู่เฮียนเด้อมื้อนี้
เหลือแต่น้ำ
มีปิ้งสนุกกินเป็นหยังเฮา
เหลือแต่น้ำใจเตียงหมดแล้วพี่น้องเลย
อันนี้
เพราะเป็นหยังไม่หวังห่วงมันเหมือนหรอก
ปลานิ่นหรือปลาปลานิโกครับเนี่ย
โอ้ยถอดเสียออกมันก็ขาวจนพูนอยู่
อืมปลานิโกโอ้เนื้องามครับพี่น้องเอ้ยปลาบันเฮาเนาะ
เนี่ย เนี่ยจังซี่ล่ะ
อืม
มันใหม่ตั้น
แต่
แป้ง
ข้างนอก
หนังมัน
ครับ
มันอวบ ข้างในมันสุกพอดีเลยเด้
ก็หวานนะครับ
ทั้งมา
โอ้ขอทาเลยสุด
แซ่บเลย
เป็นผู้อย่างนะ
เงี้ยบ่ครับเดี๋ยว
อืม
มันไฟอ่อนกว่านี้สิแซ่บกว่า
น้ำพูดังไฟเหรอครับ เดี๋ยวน้ำพูดังไฟบ่
หมดแล้วเจ้า
สุดทหารได้ดังไฟมันธรรมดาอยู่
อืม
เดี๋ยวพอรุ่นพอพอดูขางหมูสุดจะได้มาเป็นล่ำอยู่ จะได้มาเป็นเปียงอยู่ ที่แรกว่าจะมาเป็นเปียงว่าดูขางสุดเลยมาส่วนหนึ่งวัยรุ่น
ดูคางสุด
แม่น
พอดีมันสุดเลยบ่อีก
แม่นมาอีกเดี๋ยวซ้ำนี่
อืม เป็นน้องแซ่บบ่น้อง
สุดยอด
โอ้นี่ของแท้เลยเนี่ย
บาลานนั่งลง
แอดมินน้องครับพี่น้องนี่ที่สมองสมบัติว่าแอดมินเป็นผู้ใดเนาะเนี่ยผู้รับออเดอร์พวกแก้วแมงดาพวก
มาเด้อพี่น้อง
ปลาแดก
ปลาร้าของพ่อน้อยเสื้อเดิมคนนี้คนหนึ่ง
ค่ะ
ยังอีกหลายคนอยู่ครับ
ค่ะฝากสินค้านำในเด้อพี่น้อง
ที่ บ่โปรโมทว่าขายของเนาะ
เป็นโปรโมทดอก
ขอบคุณพี่น้อง
โปรโมทดีๆล่ะ
ที่อุดหนุนหรือว่าบ่แล้ว เป็นผู้ที่นอนนั่งอยู่นี่เนาะสนุกถือว่าสนุก
บ่ได้โปรโมทดอกพี่น้องเพราะซื้อก็ซื้อรถ
แซ่บอีหลีการันตี
แม่น
ขายสูแนว
แม่น
แนวบ่มีอยู่นี่บ่มี
แม่น
ฟ้ายำขาง
เงียนตัวคาซี่
ฟ้าอันนี้คนฟ้าฟ้ายำขางครับเนี่ย
แต่ว่าดูแต่ว่าดูคางสุดยังวะ
น้ำขางสุด
ค่ะแม่
อืม
แซ่บเลยจ้าชาติ มาเด้อพี่น้องครับ
แต่บ้านน้องอู แซ่บจ้า
ทั้งพี่เป็นผู้น้อง คนข้างสองของจ่าจ่าถึงตัวกุลาครับพี่น้อง
เขาเอิ้นว่าครูซ้อมแมันว่าจ้าชาติ
ครับอืม
<laughs> ครูซ้อม
ผู้สอง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
อืมสองคน
อันว่าคู่ซ้อมมันจ้าชาติคือแตกมันด้วยนี่มองเย็บจ้ะ
บ่
ซ้อมหนัก
บ่มีหม่องเย็บเลยครับ
ซ้อมหนัก
อืม
ก็บอกโอเคเด้อ
เจ้า
พระยามขางมันขอทาได้ครับ
นั่น ฉลาดเลยว่าฟ้าธรรมดา ทำไมสามารถบวชอาจารย์คนนี้ด้วย
อืมหักเลย
วันนี้ดีใจคักค่ะ
เนี่ย
ไปยังเหรอ
ใจฉาดมาหั่นใจฉาดกับน้องอูมากินข้าวแรงน้ำ
ขอแล้ว
โอ้
เห็นเพิ่นกินไปเสียบก็เลยนำมานะครับ
อืม
อืม
มีความสุขอบอุ่นคักพี่น้อง
ใครอยู่เมื่อคืนมาวันตอนปากกันบ่
งานตอมปากเลยครับ
เอ้า
มาพร้อมลูกสาว
น้องวิกเป็น
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับอิสานมาหน่อยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้จ้าชาตุกุล่าครับพร้อมน้องอูครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามตามข่าวจริงขอแรกครับเอามื้อนครับมือฮื้อมือตึงมือเต้งครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วมาอีก
มีอีกครับพี่น้องมาอีกครับ
อืม
เอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ครับ
ั
บ
บ